The NHA @ ลำลูกกาคลอง 2 อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี บ้านแฝด ทาวน์โฮม และคอนโดมิเนียม จากการเคหะแห่งชาติ โครงการตั้งอยู่บนถนนเสมาฟ้าคราม ลำลูกกาซอย 11 สามารถเข้าออกโครงการได้ 2 เส้นทางหลัก คือ จากถนนพหลโยธิน เชื่อมเข้าถนนลำลูกกา และถนนรังสิตนครนายก เข้าถนนเสมาฟ้าครามได้เลย นอกจากนั้นยังสามารถเชื่อมต่อกับถนนสุขาภิบาล 5 สายไหม รามอินทราได้เช่นกัน ใกล้ทางด่วนอุตราภิมุขและทางด่วนรามอินทรากาญจนาภิเษกอีกทั้งยังใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายหมอชิตคูคต สถานีคูคต ไม่กี่นาที ซึ่งจะเปิดให้บริการภายในปี 2563 สามารถนั่งรถไฟฟ้าเข้าเมืองไปสะพานใหม่ หลักสี่พหลโยธิน หมอชิต หรือสยามได้เลย และยังมีจุดอินเตอร์เชนจ์กับสายสีชมพูที่สถานีวัดพระศรี สะดวกครบเรื่องการเดินทาง สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวก โซนนี้เพียบพร้อมมาก ทางห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เมเจอร์รังสิต โลตัส บิ๊กซี เซียรังสิต หากมีลูกหลานก็ใกล้มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยรังสิต ใกล้โรงพยาบาลชั้นนำ เรื่องสุขภาพอุ่นใจได้ อาทิ โรงพยาบาลสินแพทย์ The NHA @ ลำลูกกาคลอง 2 ลักษณะโครงการมีที่อยู่อาศัย 3 ประเภท คือ บ้านแฝด 2 ชั้น ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ราคาเริ่มต้น 3,620,000 บาท ออกแบบในสไตล์ Natural Modern เน้นใช้วัสดุที่ให้ความรู้สึกถึงธรรมชาติ ให้ความอบอุ่น เรียบง่าย แต่ทันสมัย ทาวน์เฮาส์ 3 ชั้น ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องทำงาน 2 ที่จอดรถ ราคาเริ่มต้น 3,410,000 บาท คอนโดมิเนียม 4 ชั้น 616 ยูนิต รูปแบบห้องพักอาศัย 1 ห้องนอน ขนาด 27 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น 868,000 บาท ออกแบบโดยคำนึงถึงสภาพภูมิอากาศเป็นหลัก วางแนวทิศเหนือใต้ รับลมและหลีกเลี่ยงแสงแดด ทำให้ลดการใช้พลังงานในตัวอาคาร รวมทั้งออกแบบตามแนวคิดชุมชนน่าสบายอย่างยั่งยืน เช่น มีพื้นที่จอดรถและสวนขนาดใหญ่ เพื่อสภาพแวดล้อมที่ดี น่าอยู่อาศัย ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ ด้วยฟังก์ชันห้องที่เหมาะสม พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิต พร้อมพื้นที่สีเขียวส่วนกลาง คลับเฮาส์ ฟิตเนส และสระว่ายน้ำ พร้อมระบบรักษาความปลอดภัย ตอบโจทย์ผู้อยู่อาศัยครบทุกกลุ่ม ทั้งคนโสด คู่รัก กลุ่มครอบครัว เนื่องจากมีที่อยู่อาศัยหลากหลายรูปแบบให้เลือก โดยเฉพาะคนทำงานโซนรังสิต ลำลูกกา คูคต หรือทำงานตามแนวรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยาย ก็เดินทางสะดวกทั้งรถยนต์และรถไฟฟ้า พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบ The NHA @ ลำลูกกาคลอง 2 เปิดจองแล้วตั้งแต่วันนี้ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ เริ่มต้นจองเพียง 5,000 บาท พัฒนาโดยการเคหะแห่งชาติ สนใจโครงการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 091 047 1276 Call Center 1615 หรือ www.nha.co.th